Olight เดือนพฤษภาคม 2025 นี้ก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับวันและเวลาเริ่มแล้วก็จบโปร ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับรายละเอียดโปรด้วย ราคากี่บาท มี Link ให้ซื้อด้วย แล้วก็สนใจอะไรก็ไปอ่านข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ เนื่องจากเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไม่สามารถจะพูดเล่าไปในรีวิวได้เลย เพราะเผื่อบางทีว่ามีการเปลี่ยนอีกผมถ่ายคลิปไปแล้วแก้ไม่ทันก็ยังไงก็แนะนำว่าจะซื้อกันไปดู Link ใต้คลิป ราคารายละเอียดอะไรพวกนี้มีหมดเลย ตัวนี้เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ที่เป็นไฟฉายที่ได้รับความนิยมมากรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ใน community ไฟฉายจะเป็นไฟฉายที่เรียกว่าขายดีที่สุดของ Olight รุ่นหนึ่งเลยก็ได้นะครับ i3T2 EOS เป็นเวอร์ชันที่พัฒนาปรับปรุงเพิ่มเข้ามาจาก i3T เดิมนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน2 แล้ว EOS น่าจะย่อมาจาก Electronic Optical System หรือเปล่า หรือว่าอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเป็น Slim Tail Switch Flashlight ไฟฉายกดสวิตช์ท้ายตัวผอมตัวเล็กนะครับ ราคากี่บาทซื้อที่ไหนใต้คลิปมี Link มีบอกนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็น Orange นะครับ i3T2 นะครับ ตามนี้เลยหน้าตาแบบนี้ ตัวกล่องก็จะมาเป็นกล่องกระดาษสีขาวแบบนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดบอกไว้ด้วยนะ High Low เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่นี้เขาติดแท็กปิดไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผ่านเว็บไซต์ Official ในประเทศไทยนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะ ราคาผมไม่มั่นใจว่ากี่ร้อยแล้วนะ หลักร้อยเท่านั้นนะ700หรือเท่าไหร่ไม่รู้400 500 700 ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ เพราะว่าตอนผมรีวิวนี้ก็คือเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะมีส่วนลดต่างๆได้นะครับ ด้วยนะ แต่ละเดือนถ้าราคาเต็มเท่าไหร่ ราคาส่วนลดเท่าไหร่ แล้วก็ผมมี Link ของผมให้นะครับ ซึ่ง Link เนี่ยถ้าซื้อนอกโปรโมชั่นนะครับ นอกเดือนโปรนะที่เขาไม่ได้จัดโปรมันจะมีส่วนลดของมันนะครับ โดยใช้โค้ด HEBI ลดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในโปรเนี่ยแต่ละเดือนมันลดอยู่แล้วนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์อะไรแล้วแต่โปรแล้วแต่เดือนก็ตามกันไปได้เลย ไฟฉายจะมาเป็นกล่องกระดาษแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่นะครับ 3A ตอง A ติดตั้งมาแล้ว โดยคำแนะนำบอกว่าเอาแผ่นรองแบตออกก่อนใช้งานด้วยนะ หน้าตาแบบนี้ ส่วนข้างหลังก็มีคู่มือการใช้งานแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วแท่นชาร์จอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ ขนาดมิติของตัวไฟฉายเนี่ยถือว่าเป็นไฟฉายขนาดค่อนข้างเล็กเลย น้ำหนักเบาด้วยนะครับ เมื่อลองวัดขนาดหัวท้ายนะ อยู่ที่ประมาณ 9 เซนเองนะครับ 3 นิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับ น้ำหนักรวมแบตแล้วก็แผ่นรองแบตด้วยนะครับ เท่าไหร่เราลองมาดูกันนะครับ 42 กรัมเองถือว่าเบามากเลยนะครับ ตัว i3T2 EOS ตัวนี้จะเป็นตัวที่พัฒนาปรับปรุงบางเรื่องขึ้นมาจาก i3T เวอร์ชันแรกนะครับ หลักๆก็คือตัว circuit ที่เป็นตัวควบคุมระบบภายในเนี่ย ในเวอร์ชัน2 นี้จะมีการเปลี่ยน circuit board นะครับ ที่สามารถจะควบคุมให้เป็นแบบ แรงก่อนแล้วค่อยเบาก็ได้ หรือว่าจะเป็นเบาก่อนแล้วค่อยแรงได้ ก็คือเป็น programmable สามารถจะตั้งโปรแกรมได้ ในขณะที่ i3T เวอร์ชันแรกนะครับ มันมีระบบเดียวก็คือเบาก่อนแล้วค่อยแรง ไม่มี mem เป็น low reset นะครับ แล้วก็ตัวของ i3T2 ยังคงไม่มีโหมด strobe นะ บางคนบอกอยากได้กระพริบ strobe ซึ่งมันไม่มีความจำเป็นในการใช้งานกับไฟฉายในลักษณะนี้เลยนะ เพราะว่าตัวมันเล็กแล้วก็ลักษณะของตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นไฟฉายที่ถือยากนะครับ ใช้เป็นไฟฉาย tactical นี่น่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะโครงสร้างที่ใช้ผลิตตัว body ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize มาเป็นสีส้มนะ orange นะครับ โดยด้านหน้าเราจะเห็นว่ามี gasket หรือว่ายางกันน้ำด้านในมานะครับ แล้วก็จะมีตัว LED อยู่ภายใน ซึ่งในรุ่น i3T2 นี้นะครับ มีความสว่างเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เท่าไหร่อะไรไงเดี๋ยวมาว่ากัน ตัวเลนส์ก็เป็น optical TIR ซึ่งใช้ทั้งกระจายแล้วก็รวมแสงในตัว ซึ่งแสงตัวเนี้ยมันไม่ได้พุ่งซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้แคบซะทีเดียวนะครับ เออไม่ใช่แบบสายพุ่งแคบนะครับ จะเป็นสายกระจายกระจายบานๆหน่อย ส่วนด้านข้าง bezel จะมีสัญลักษณ์ Olight แล้วก็ชื่อรุ่นคือ i3T2 EOS นะครับ พร้อมกับ serial number ลายกันลื่นในเวอร์ชัน2 นี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นลายแบบใหญ่กับร่องเล็กนะครับ ติดกันข้างๆอย่างนี้ โดยร่องด้านในจะเป็นร่องแบบพื้นแบนเรียบนะครับ ถ้าลองสังเกตดูก็จะต่างกัน 2 ลายนี้นะครับ ส่วนตัวคลิปจะเป็นคลิปแบบ two way สามารถจะพกแบบ bezel down หรือจะพก bezel up แบบนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าใครมีหมวกนะหมวกแก๊ปอย่างเงี้ย สมมติผมมีหมวกแก๊ปแบบนี้นะครับ ใส่หมวกแก๊ป ผมสามารถจะนำไฟฉายตัวนี้มาเสียบเข้าไปที่หมวกแก๊ปใช้เป็น hands-free ได้เนาะ หมวกแก๊ปหมวก hat อะที่ปีกหมวกนะครับ อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเสียบข้างบนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เออเป็น hands-free ได้หมดเลย แต่ผมว่าผมเสียบด้านล่างอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วกดเปิดจากด้านหลังด้านในแบบนี้ มันสะดวกเลยเป็น hands-free เพราะว่าน้ำหนักมันเบา คลิปเป็นคลิปสแตนเลสสีดำนะครับ พกแบบนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ มีรูร้อย lanyard ตรงนี้ด้วย ซึ่งในแพ็คไม่ได้มี lanyard มาให้ และคลิปเนี่ยติดตั้งมาด้วยการใช้ฝาเนี่ยขันเกลียวกดลงไปนะครับ ไม่ได้เป็นเหมือนรุ่นแรกที่ดึงแล้วหลุดออกได้ สวิตช์ควบคุมเป็นสวิตช์เดียวตรงท้ายนะครับ ขนาดใหญ่เป็นสวิตช์พลาสติกหุ้มยางกันลื่นนะครับ กดสะดวกมากแล้วตัวก็เล็กด้วย ส่วนการ service เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถที่จะหมุนคลายฝาท้ายออกในลักษณะนี้นะครับ พร้อมกับนำตัวแผ่นรองแบตเตอรี่ที่ผมแจ้งไว้ตะกี้เอาออกก่อน และแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ alkaline 1.5 โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ Nickel Metal Hydride แบบ 1.2 โวลต์ rechargeable ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนจะใช้ลิเธียมไอออน 14500 ไม่ใช่ 10440 ได้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะ ผมแนะนำว่าใช้แค่ไม่เกิน 1.5 V น่าจะดีที่สุดนะครับ 1.2 1.5 ใช้ได้เลย ก็นำตัว นี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยใส่กลับเข้าไปด้านในเราจะเห็นว่ามันมีการเปิดเนื้ออลูมิเนียมเพื่อ contact นะครับแล้วก็จะมีการทำสีส้มๆข้างในแบบนี้ทำไปหมดเลยนะถึงข้างในใส่ positive ขั้วบวกลงไปข้างในแบบนี้นะครับชุบแล้วก็นำฝาท้ายปิดกลับเข้าไป ซึ่งฝาท้ายจะเป็นการทำสปริงเพื่อดันแบตกับ O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นตรงนี้ พร้อมกับ gasket ตรงนี้นะครับกันฝุ่นน้ำ รุ่นนี้มันไม่สามารถจะคลายฝาล็อกได้นะครับ ก็คือแตะใส่ปุ๊บติดปั๊บเลยเนี่ย ทั้งที่ผมคันคลายขันยังไม่สุดเลยนะยังติดเลย ถ้ากดสวิตช์นะครับ มี indication บอกนะครับ บวกหันไปทางด้านหน้า ไปดูแสงกันครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีใช้งานกันครับ ว่าซับซ้อนไหมไปดูแสงกันเลยครับผม
Olight i3T2 EOS Low 5 lumens แล้วก็ High 200 lumen ครับ จากแบตเตอรี่ alkaline 3A ก้อนเดียว ดูดิ สว่างมากนะ Low High Pattern แสงค่อนข้างกว้างนะครับ เนี่ยตัวเล็กแค่เนี้ยดู นะครับ ก็ให้ดู pattern ว่ามันหนากว้าง 50ไม่ใช่55 ลูเมน low 5 ลูเมนในห้อง 200 ลูเมน ถ้า 2 ขึ้นฝ้าล่ะ 5 กับ 200 ไม่มีหมดกระพริบอะไรนะครับ แล้วก็โปรแกรมให้เป็น High ก่อนก็ได้ด้วย
แสงก็เป็นแสงที่ใช้งานเหมาะกับระยะใกล้นะครับ แล้วก็กลางๆมากกว่านะ ไม่ได้ใช้งานระยะไกลนะครับ แล้วก็โหมดของแสงเนี่ยจะมีให้ใช้งานแค่ 2 ระดับเท่านั้นก็คือ low อยู่ที่ 5 lumens นะครับ run time เมื่อใช้กับแบตเตอรี่ alkaline ที่เขาให้มาเนี่ยนานถึง 21 ชั่วโมงเลยนะ นานมากนะครับกับไฟฉายตัวเล็กกับแบตเตอรี่ไซส์นี้นะครับ ส่วนโหมด High เนี่ยอยู่ที่ 200 ลูเมนใช้ได้ประมาณ 7 นาที แล้วมันก็จะ drop ความสว่างลงนะครับ ก็ใช้รวมๆ 200 ลูเมนเนี่ยน่าจะประมาณไม่เกินชั่วโมง นะครับ ก็ลองดู การใช้งานแตะครึ่งทางติดปล่อยดับนะครับ แตะครั้งแรกจะเป็นระดับหนึ่งปล่อยแล้วรีบกดอีกก็จะเป็นระดับหนึ่ง ซึ่งอันนี้ 5 ลูเมนส์นะครับผมดับไฟให้ดูนะครับ 5 ลูเมนคือเท่านี้ นี่คือ 5 ลูเมนส์ แสงตามนี้นะ 5 ลูเมนส์ปล่อยแล้วรีบกดเลย 200 ลูเมนส์นะครับ แสงจะมี beam ที่ ค่อนข้างกระจายออกด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแสงพุ่งตรงตรงกลางนะครับ ผมจะลองปรับเห็นไหมครับ มี beam กระจายแล้วก็มีพุ่งตรงตรงกลางนิดนึง แสงติดเหลืองนิดๆนะครับ เบาก่อนแล้วค่อยแรง นี้แรง 200 5 200 นะครับ แค่นี้เลย 5 กับ 200 คลิกลงไปก็เป็นการเลือกโหมดที่เราเลือกใช้งานนะครับ แล้วก็ setup ตอนนี้มันจะเป็นลักษณะก็คือ เป็นไฟฉายที่ไม่มี memory มันจะเป็น low reset นะครับต่ำก่อนแล้วค่อยสูง คราวนี้ถ้าผมจะโปรแกรมให้เจ้าตัวนี้เปลี่ยนไปเป็นเริ่มที่ สูงก่อนแล้วค่อยต่ำบ้างนะลองดูนะ ต่ำก่อนแล้วค่อยสูงใช่ไหมคลิกเลือกที่สูงแล้วปิด เปิดมาใหม่มันก็ยังเป็นต่ำอยู่เห็นไหมครับ เป็น low reset ว่างั้นเถอะ นะครับ ในคู่มือมันจะมีวิธีเซตนะครับเขาบอกว่าให้กดสวิตช์ท้าย 5 ครั้งเป็นอย่างน้อยติดกัน กับอีกอันนึงคือกด 9 ครั้งเป็นอย่างน้อยติดกัน แล้วโฮสวิตช์ค้างไว้ นะครับ แล้วก็มันจะเปลี่ยนขึ้นแล้วลง ซึ่งผมลองทำแล้วมันทำยากมากนะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะครับ โอเคนะครับ ลองแบบง่ายก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ไฟไม่มี mem นะ มันจำที่ low ใช่ไหมอันนี้ high ใช่ไหมครับ วิธีกดก็คือให้กดสวิตช์ครึ่งทางลงไป 5 ครั้ง แล้วครั้งที่ 5 ให้ค้างไว้นะจนกว่าแสงมันจะปรับให้สว่างขึ้น หรือว่าลงแล้วแต่เราเลือก ถ้าเราโหมด low แล้วค่อย high ก็ทำปุ๊บมันจะเป็น high แล้วค่อยกดคลิก confirm นะครับ ลองดูเนาะแบบนี้นะครับ ปิดอยู่นะครับ อันนี้มันเป็น low ก่อนแล้วเป็นค่อยค่อย high ใช่ไหมผมก็ รอสักแป๊บหนึ่งให้มันระบบมันไม่จำอะนะครับ tap สวิตช์ครึ่งทาง 5 ครั้งแล้วโฮไว้ครั้งที่ 5 นะ พอสว่างปุ๊บก็ค่อยคลิกเลย ลองดูเนาะ1 2 3 4 5พอสว่างปุ๊บก็คลิก คราวนี้ปิดไปนะครับ เปิดมาใหม่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ high ก่อนแล้ว แล้วค่อยเป็น low เห็นไหม ทุกครั้งที่ผมเลือกนะครับ เป็น high ใช่ไหมเห็นไหม high ทุกครั้งเลยที่เปิด เปิดใหม่เป็น high หมดนะครับ แต่รีบปล่อยแล้วรีบกดเลยจะเป็น low ผมเลือกที่ low ไม่มี mem นะครับ มันจะไปเป็น high reset แล้วนะครับ ในกรณีเดียวกันผมไม่อยากให้มันแรงก่อน อยากให้มันเบาก่อนทำเหมือนเดิมนะครับ กด 1 2 3 4 5 คาไว้ แล้วมันลดลงก็กดคลิกแค่นี้ หรือไม่คลิกก็ได้นะครับ มันก็จะมาที่ low ก่อนแล้วค่อย high แล้วนะครับ ซึ่งเวอร์ชัน2 ของ i3T EOS 2 เนี่ย มันเด่นเรื่องการโปรแกรมได้ ซึ่งในเวอร์ชันไม่มี 2 เนี่ย มันโปรแกรมไม่ได้ มันเป็น low ก่อนแล้วค่อย high แล้วก็ i3T ที่ไม่ 2 เนี่ย มันจะเป็น 5 ลูเมนกับ 180 ตัวนี้เป็น 5 ลูเมนกับ 200 สว่างขึ้นอีก 20 ลูเมนเลย แล้วก็runtime ดีกว่ารุ่นเดิมด้วย กันกระแทกที่ 1.5 กันน้ำ IPX8 นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้น น่าใช้ขึ้นแหละนะ มันเป็นไฟฉายตัวเล็กที่ มีสีออกมาเยอะ น่ารักมาก ๆ นะครับ ท้ายคลิปผมมาเทียบให้ดูนะครับ กับ เวอร์ชันแรกนะ เราจะเห็นว่าสีส้มก็ส้มเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าส้มในเวอร์ชันหลังจะดู เต็มอิ่มเอมกว่านะ สีเต็มเต็มกว่า ตัวนี้จะออกแบบผิวมันจะทรายๆด้านๆกว่า อันนี้จะออกเงากว่าเนาะ แล้วก็คลิปเป็นคลิปแบบสไลด์เข้าไป อันนี้เป็นแบบหนีบตรงตูดเลย หัว bezel ก็คล้ายๆกันมากนะครับ ลายไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ลายผิวเห็นไหม ตัวเก่ามันจะออกทรายๆนี่มันจะออกเงากว่า ถือว่าเปลี่ยนแปลงมาไม่มากนะครับ ไม่ค่อยเยอะ ใกล้ๆคล้ายๆกันเลยนะ นี่ก็เป็นสีส้มนะครับที่มีมาใน i3T EOS เวอร์ชัน1 กับ 2 นะครับ ซึ่งโปรเดือนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ i3T EOS 2 เลย สีส้มสดใสเลยนะครับผม ท้ายคลิปนอกจากเจ้าตัวสีส้มที่มีแล้วผมมีอันอื่นอีกนะครับ อันอื่นอีกทำไมผมถึงชอบสะสมมันก็มันน่ารักไงดูดิโอ้ยสีมันเยอะมากนะครับ ผมมีไม่ครบนะบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ 2,000 กว่าบาทเลยนี่ลองดู สีชมพู โอกาสพิเศษเดือนพิเศษนะครับ OD Green ไทเทเนียมฟ้า รีวิวไปหมดแล้วนะ ไปดูย้อนหลังได้เลยนะ ไทเทเนียมเหมือนกัน อันนี้เป็น Friendship 2023 มั้งหายากมากนะครับตัวนี้ เป็นทองเหลืองนะครับทำออกซิเดชันมาแล้ว ทองเหลืองทำรุ่นธรรมดา สเตนเลส copper อันนี้ปี 2024ไหมวะ 23 นะครับ แล้วก็นี่เป็น copper รุ่นก่อนๆนะก็ประมาณนี้นะครับ ผมมีไม่ครบนะบอกไว้ก่อน แต่ก็มีประมาณนี้แหละ เราเจอกันใหม่episode หน้านะทุกคน อย่าลืมนะครับ Link มีกดซื้อกันได้เลยนะ ขอบคุณมาก ๆ ครับ HEBI RAIDEN out.